หอกลองเนี่ยกับหอระฆังเนี่ย สร้างมาตั้งแต่สมัยมองโกนะครับ คือสมัยราชวงศ์หยวนเลย ปี 1,200 กว่าๆก็สร้างหอกลองขึ้นมาแล้ว หอกลองเนี่ยเขาทำขึ้นมาก็คือเพื่อตีบอกเวลานั่นแหละ นะใช้เสียงกลองเนี่ยตีบอกเวลาให้กับคนปักกิ่ง ใช้ตีเพื่อที่จะเป็นสัญญาณ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตในเมืองหลวง บอกตีเตือนภัย หอกลองนั้นถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่สมัยราชวงศ์หยวน แล้วมันก็ผ่านกาลเวลามามีสงครามมีการทำลายล้างมัน แล้วก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ นะ ตั้งแต่สมัยหมิง สมัยชิง แล้วก็มีการสร้างหอระฆังขึ้นมาอีกหอหนึ่ง แล้วก็มีการหล่อระฆังเนี่ยน้ำหนัก 63 ตันนะฮะ ใช้ขึ้นเพื่อที่ใช้ตีบอกเวลา ใช้ในพิธีกรรม คนโบราณเขาก็ใช้เสียง นะเสียงกลองเสียงระฆังแล้วก็ตีเป็นจังหวะเพื่อที่จะบอก วันเวลานะบอกสถานการณ์ สื่อสารกับผู้คน บางจุดก็คือใช้สื่อสารเรื่องสงคราม เสียงตีกลอง เสียงหอระฆังหอไฟเนี่ยส่งไปไกลจนถึงชายแดนก็มี นั่นก็คือภูมิปัญญาของคนจีน